สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมเป็นชุดแสกผ้าไหมนะคะ วันนี้มาในแนวแปลกๆนะคะ เพราะว่าเป็นชุดสำเร็จนะคะ ตัวนี้นะคะอก 38 เอว 32 สะโพก 40 นะคะ เป็น ชุดแสกคอวีนะคะ แขนระบายตุ๊กตานะคะ ตัดเย็บจากไหมมัดหมี่6ตะกอนะคะ ไหมแท้ทอมือนะคะ ชุดแสกนี้ขยายได้1นิ้วนะคะพี่ๆ สามารถขยาย ความกว้างได้1นิ้วนะคะ ต่อด้วยชุดที่2นะคะ ตัวนี้ลายเกล็ดเต่านะคะพี่ๆ เป็น ชุดแสกคอจีน แขนตุ๊กตาเช่นกันนะคะ อก 36 เอว 30 สะโพก 38 นะคะ ตัวนี้ตัดจากไหมมัดหมี่ยกดอกพริกไทยนะคะ ต่อด้วยชุดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ลายดาวกระจายนะคะพี่ๆ เป็นแขนตุ๊กตาเช่นกันนะคะ คอเว้านะคะ อก 38 เอว 32 สะโพก 40 นะคะ ขยายได้1นิ้วนะคะพี่ๆ ราคา 2,700 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน